บอใบไม้รอ ใบไม้สระอูรอเรือรอเน
มาคนเดียวเนาะที่เหลืออยู่สารภีทั้งหมดเลยนะคะ
คือที่จริงแล้ววันนี้มันมาเพื่อมาร้องเรียนกรมสวัสดิการนะครับ เพราะว่า ลูกจ้างเขามาร้องเรียนตามสิทธิตามกฎหมาย คือทางบริษัทเลิกจ้างพนักงานแล้วยังไม่ได้ดำเนินการจ่ายค่าชดเชยให้ มันตั้งแต่เดือนถ้านับกันก็เดือน มิถุนา1 เดือนเนาะแล้วก็กรกฎา1 เดือนแล้วลูกจ้างเขารอเงินชดเชยจากบริษัทที่ตกลงจะจ่ายให้กับพนักงานเนาะ
ที่แรกเขาตกลงกับเราว่ายังไงบ้างครับ
ก็เท่าที่ทราบนี่มันไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนาะได้รับทราบข่าวมาจากทางที่เขาประชุมกันนะว่า ทางกรรมการจะจ่ายให้คนละ3 เดือน เพราะว่าบริษัทนี้มันก่อตั้งมาก็คงจะประมาณ1 ปี บางคนก็เข้ามาทีหลัง ซึ่งยังอายุงานก็จะไม่ครบ ก็เขาเห็นทางได้ข่าวมาก็เหมือนว่าจะชดเชยเหมือนเป็นค่าตกใจด้วยเนาะคนละ3 เดือน ก็ลูกจ้างเขายังไม่ได้รับบางคนเขาก็มีภาระ หลายคนก็คือบางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัด มาอาศัยมาพักหอมาพักอพาร์ตเมนต์อยู่ มัน2 เดือนแล้วเขายังไม่ได้จ่ายค่าห้อง บางคนก็ลูกก็ต้องเปิดเทอม บางคนก็รถเหมือนจะโดนยึดละ ค้างไฟแนนซ์มา2-3 งวดละ
ส่วนมากก็คือเป็นพนักงานขับรถส่งของใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่เป็นทั้งพนักงานขับรถส่งของและคนยกของมันจะมีทั้งสองส่วนเนาะคนขับรถแล้วก็ helper ในส่วนของจอมทองก็เหมือนกัน ครับในส่วนจอมทองก็เช่นเดียวกัน แต่วันนี้ที่เรามาร้องเรียนเราก็คือมาร้องเรียนตามสิทธิ์ของกฎหมายที่กฎหมายได้มีคุ้มครองไว้ ก็อยากจะเร่งรัดให้ทางคณะกรรมการน่ะได้เร่งรัดจ่ายให้กับทางพนักงานที่ถูกเลิกจ้างไป เพื่อจะเยียวยาเพราะช่วงนี้เนี่ยพนักงาน ไปสมัครงานที่ไหนมันก็ไม่มีกิจการไหนรับเขาครับ คือมันรวมๆกันแล้วน่าจะประมาณสัก50-60 คนได้ คือภาวะตอนนี้มันเหมือนกันหมด ทั่วประเทศเลยเนาะมันไม่มีที่ไหนรับพนักงานกันนะ เขาจะได้เอาเงินส่วนนี้ไปเยียวยาไปต่อยอดหรือไปค้าขายอะไรของเขาหรือกลับภูมิลำเนาเขาได้อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้อยากจะให้กระชับเวลาเข้ามาอีกสักนิดนึงอยากจะให้เร่งรัดจ่ายเพราะว่า มันสถานการณ์ตอนนี้ มันเดือดร้อนกันจริงๆนะครับ
ก่อนหน้านี้บริษัทเขามีปัญหาอะไรไหมครับเขาถึงเลิกกิจการ
คือมันมีปัญหาตั้งแต่โควิดมาแล้วครับเรื่องพรกฉุกเฉินเนาะเรื่องอันนี้ห้ามอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทหลักผลิตภัณฑ์หลักก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ ก็หยุดขายมาจะมาสักเดือนเศษ ตอนที่เป็นประกาศของราชการนะครับที่หยุดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พอเขาเริ่มประกาศขายให้ชดให้ขายได้ แต่ร้านอาหารมันก็ไม่สามารถเปิดได้ครับมันขายได้เฉพาะร้านค้าปลีก เท่านั้นค้าปลีกค้าส่ง ซึ่งวอลลุ่มมันอาจจะมันไม่มากอะครับในการส่งแล้วมันไม่มากทางกรรมการหรือทางผู้มีอำนาจเขาอาจจะมองว่า มันขาดทุนแล้วดูไปข้างหน้ามันอาจจะยาวไกลไง สถานการณ์ตอนนี้มันยังคงยังอีกนานกว่าจะฟื้นตัวเขาก็เลย นี่ผมคิดเอาเองนะครับ เขาอาจจะปิดกิจการตรงนี้เพื่อที่เขาจะไปรวบรวมให้มันเป็นบริษัทที่มันเล็กลงการจัดการง่ายขึ้นเงี้ยครับ